ธรรมนัสเดือดคำพูดสวนี่คือยางพาราไม่ใช่แป้งท้าเปิดชื่อป้องชุดพญานาคราชขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ ธรรมนัสเดือดคำพูดสว อภิปรายนี่คือยางพาราไม่ใช่แป้งซัดเป็นประโยคที่ทิ่มตำสวนกลับเป็นเครือญาติสว ลั่นชุดพญานาคราชไม่มีผลประโยชน์ตอบแทนที่รัฐสภา ในการประชุมวุฒิสภามีนายสุประชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาทำหน้าที่เป็นประธานที่ประชุมพิจารณาการอภิปรายทั่วไปเพื่อให้คณะรัฐมนตรีแถลงข้อเท็จจริงหรือชี้แจงปัญหาเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินโดยไม่มีการลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 153 นายแพทย์พลเดช ปิ่นประทีป สว.อภิปรายถึงการปฏิบัติงานของหน่วยงานปฏิบัติการเฉพาะกิจพญานาคราชของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีการยึดยางพาราโดยการมิชอบ 600 ตันมูลค่าประมาณ 15 ล้านบาทของชาวบ้านที่อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเพราะสงสัยที่มาของยางพารา 29 ตันแต่ผ่านมา 1 เดือนก็ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาผ่านมา 6 เดือน แม้ชาวบ้านจะนำหลักฐานมาแสดงก็ไม่ถอยอายัด จนยางก้อนเสียหายจากยางสีขาวกลายเป็นสีดำนายแพทย์พลเดชกล่าวว่านอกจากนี้ยังทราบว่ามีทีมงานอีกหนึ่งชุดคือทีมเจอจ่ายจบ ไม่จ่ายเป็นเจ็บซึ่งชาวบ้านเรียกว่าพวกสัมภเวสีได้เชิญผู้ประกอบการไปคุยและเรียกรับกล้วย 1 กิโลกรัมจากผู้ร้องทุกข์ด้วยซ้ำเติมความทุกข์ยากของประชาชนเพราะที่นี่มันเป็นยางพาราไม่ใช่ก้อนถ่านไม่ใช่ผงฝุ่นไม่ใช่ธุลีดิน ฝากถึงนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องและหัวหน้าพรรครวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกขอจงบำบัดปัดเป่าความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนและชาติบ้านเมืองของเราด้วยเถิดเพราะนี่คือยางพาราไม่ใช่แป้ง นายแพทย์พลเดชกล่าว จากนั้นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ลุกขึ้นชี้แจงหลังถูกอภิปรายพาดพิงว่าเคยประกาศไว้ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งว่าจะทำสงครามกับสินค้าเถื่อนทุกประเภทและเคยพร่ำสอนให้คำนึงถึงผลประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นที่ตั้งอย่าหลงมัวเมากับอำนาจวาสนาทรัพย์สินเงินทองหลายท่านก่อนเข้ามาเป็นสว เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ตนรู้สึกศรัทธาในตรงนี้ แต่เมื่อได้ฟังนายแพทย์พลเดชพูดทำให้ตนรู้สึก ในทางที่ไม่ค่อยจะดี ทุกคำพูดโดยเฉพาะคำพูดสุดท้าย ท่านเป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมือง แต่ทิ้งท้ายด้วยประโยคที่ทิ่มตำตน ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า ตนไม่สามารถย้อนกลับอดีตได้ แต่เลือกที่จะทำเพื่อบ้านเมือง และตั้งคำถามว่าประชาชน ชาวสังขบุรีเดือดร้อน ขอถามกลับว่าคนไหน เพราะประชาชนร้องว่ายางพาราส่งกลิ่นเหม็น กระทบต่อสุขภาพของประชาชน ทราบว่าผู้ประกอบการที่มาร้องคือเครือญาติของพวกท่าน ท่านบอกว่ากระทรวงเกษตร โดยชุดพญานาคราช มีการเรียกรับผลประโยชน์ ท่านเป็นผู้ใหญ่ อีกไม่กี่วันก็จะเกษียณแล้ว ขอให้ช่วยชี้แจงว่าเป็นบุคคลใด ที่ตนแต่งตั้ง เป็นผู้ปราบปรามสินค้าเถื่อน เรียกรับผลประโยชน์ ขออย่ากล่าวหา แบบคลุมเครือไม่มีความชัดเจน เมื่อกล้าเปิดหน้าแล้ว ต้องพูดให้สุดว่ามันผู้นั้นคือใคร ที่บังอาจเรียกรับผลประโยชน์ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวด้วยว่า กรณีของตนลงพื้นที่ไปตรวจสอบ เพราะได้รับการร้องเรียนว่ามีกลุ่มพ่อค้าหัวใส ไปปลูกยางในประเทศเพื่อนบ้าน เพราะค่าแรงถูก ต้นทุนการผลิตต่ำ และลักลอบนำมาขายในประเทศ ยืนยันว่ารัฐบาลจริงจังแก้ไขปัญหายางพารา ส่งผลให้น้ำยางสด ราคาพุ่งสูง กว่ากิโลละ 90 บาท ยางลมควันเกือบ 3 หลัก ยืนยันไม่มีบัญชีนายบัญชีลูกน้อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกล่าวต่อว่า แน่นอนว่าการทำงานย่อมกระทบกับผู้เสียผลประโยชน์ ซึ่งไม่ใช่ประชาชน แต่เป็นกลุ่มนายทุนและพ่อค้าหัวใส ที่ทำมาหากินบนความยากลำบากของประชาชนทั่วประเทศ และหลังจากนี้ตนจะไปสืบว่าบริษัทที่ได้รับผลประโยชน์เป็นบริษัทของเครือญาติใคร และจะแถลงข้อเท็จจริงให้กับประชาชนได้รับทราบ และประชาชนจะตัดสินใจเองว่าการบริหารของตนในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายตอบโจทย์พี่น้องประชาชนอย่างไร ชุดพญานาคราชทำงานโดยไม่มีผลประโยชน์ตอบแทน ไม่มีเบี้ยเลี้ยง ไม่ใช่ทำงานเพราะสายการเมือง มีทั้งอัยการสูงสุด ปปง.
ฝ่ายความมั่นคง เจ้าหน้าที่จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายท่าน การมาปักปำกล่าวหาโดยไม่มีรายละเอียด ผมมองว่าไม่ยุติธรรมสำหรับผู้ที่ตั้งใจทำงานให้กับชาติบ้านเมือง ร้อยเอกธรรมนัสกล่าว โอ้โห คุณผู้ฟังสามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กัน ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ